วันนี้มาบ่อทรายขวัญจำนงครับ อำเภอท่ามะกานะครับ ดีเซล 3,000 ลิตร จวดรถน้อยอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง ลงใส่แท็งลอย โอเคครับ ขอจบนำเสนอ ขอจบการนำเสนอเพียงส่ำนี้นะครับ บ่อยากเว้า ซื้อเอาเด้อพี่น้อง งวดหน้านี่ นี่ละ สาม สี่ ห้า หก ตัวนี่ละ